สวัสดีค่ะแนนนะคะพบกันอีกแล้วค่ะในวันนี้แนนจะมานำเสนอในเรื่องของภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำเป็นพบบ่อยมากในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะซึ่งภาวะเหล่านี้ผู้ดูแลหรือญาติสามารถให้การปฐมพยาบาลก่อนนำส่งโรงพยาบาลได้โดยภาวะนี้ที่เกิดขึ้นมีความอันตรายนะคะอาจจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้ วันนี้แนนก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าเราจะจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรเราจะทราบได้อย่างไรว่าภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำเป็นอย่างไร ลองไปดูกันเลยค่ะภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำมีอาการแสดงดังต่อไปนี้ 1. เหงื่อแตก 2. ใจสั่น 3. หมดสติ ถึงขั้นไม่รู้สึกตัวได้นะคะ หากที่บ้านมีเครื่องเจาะตรวจน้ำตาลปลายนิ้วนะคะให้เจาะตรวจน้ำตาลปลายนิ้วกับผู้ป่วยโดยจะพบว่าระดับน้ำตาลจะต่ำกว่า 70 มิลลิกรัมเดซิลิตรหรือหากที่บ้านไม่มีเครื่องเจาะน้ำตาลแนะนำว่าให้ทำการปฐมพยาบาลโดยคิดว่าผู้ป่วยมีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำก่อนเลยค่ะการปฐมพยาบาลในผู้ป่วยที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำนะคะจะแบ่งเป็น2กรณีด้วยกันกรณีแรกกรณีที่ผู้ป่วยยังรู้สึกตัวนะคะให้หาน้ำผลไม้อะไรก็ได้ให้รับประทาน1กล่อง หรือจะเป็นในเรื่องของน้ำผึ้งหรือเฮลซ์บลูบอย1ช้อนโต๊ะ 3 ง่ายๆเลยค่ะน้ำอัดลมครึ่งกระป๋อง 4 ลูกอมก็ได้ให้เขาอมนะคะ หลังจากนั้น 15 นาทีทำการตรวจสอบเจาะดูระดับน้ำตาลอีกครั้งหนึ่งหากน้ำตาลขึ้นมาอยู่ในระดับเกณฑ์ปกติก็ให้ผู้ป่วยรีบทานอาหารมื้อหลักทันทีเพื่อป้องกันการเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำซ้ำ 2. กรณีผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวห้ามให้เขารับประทานหรือพยายามยัดอาหารใดๆก็ตามให้ทานนะคะเพราะอาจจะทำให้เกิดการสำลักได้ ให้รีบโทรตามหน่วยปฐมพยาบาลและมารับตัวคนไข้ส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองใช่ไหมคะสำหรับการดูแลคนไข้ที่เป็นเบาหวานอยากฝากผู้ดูแลหรือญาติไปด้วยนะคะท่านสามารถสังเกตอาการเบื้องต้นและช่วยเหลือผู้สูงอายุได้ค่ะ